แต่ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วโดยมีความเสียหายเพียงกระจกเงาเจียระไนแผ่นมหึมาหลังบาร์แตกกระจายผู้คนแตกตื่นแต่ไม่มีใครเป็นเหยื่อของกระสุนมือปืนที่โดนเก้าอี้ของบ่อยเขาเต็มเหนียวหมอบกระแตมือยังกำปืนสั้นขนาด เจ็ดจุดหกห้า วามจิตพุ่งเข้าหาสิงหราชที่ยืนเงียบขรึมขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รักษาการหน้าวังสวัสดเขากำลังจัดการมือปืนคุณคะ เขาหันมาคว้าต้นแขนหล่อนบีบเบาๆเป็นการเตือนให้ระงับสติ ไม่มีอะไรคงเป็นเหมือนเรื่องของคนเมาอยากอวดศักดาเท่านั้นเอง เขาเรียกผู้จัดการของเขามาสั่งงานเราให้ไปสถานีตำรวจแทนตัวเขาซึ่งไม่ยอมรับว่าชายผู้ยิงนั้นมีเจตนาจะยิงเขามากไปกว่าเป็นนักเลงขี้เมามาจากไหนไม่ทราบแล้วก็ระเบิดกระสุนเล่นเมื่อความเมาถึงขีดสุดแต่ความจริงมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เหตุเกิดขึ้นในพริบตาที่เขาออกจากห้องส่วนตัวก็ว่าได้บังเอิญพวกแบนหยุดพักไปชั่วขณะหลังหมดชุดเพลงชุดนั้นแล้วไฟก็สว่างกว่าธรรมดาเขาออกมาจากห้องก็เดินตัดฟอเต้นรำปรีไปที่บาร์เหล้ากระจกเงาบานมหึมาเบื้องหลังบาร์นั่นเองที่ทำให้เขาเห็นชายคนหนึ่งทะลึ่งพรวดจากเก้าอี้ชักปืนออกมาเล็งยังเขาเขารอให้จังหวะมาถึงในเสี้ยวของวินาทีแล้วทิ้งตัวลงบนพื้นกระสุนก็ลั่นขึ้นนัดแรกผิดนัดสองเฉียดไปเพียงนิดเดียวส่วนนัดสามนั้นกระสุนลั่นขึ้นเพดานห้องเพราะบ่อยคนที่ยืนใกล้คนร้ายกว่าใครประเคนเก้าอี้ลงบนกระบาลมือปืนสุดแรงกระสุนนัดนั้นจึงระเบิดออกมาอย่างไม่มีความหมายเลย อีกประเดี๋ยวต่อมาแบนก็เริ่มเล่นพวกนักเที่ยวส่างเมาเพราะเสียงปืนบางคนล่าทับกลับบ้านแต่ก็มีจำนวนมากทู่สีต่อยังท้องไม่รู้ร้อน ห่านฟ้าหรือไม่ก็พวกประตูทองเล่นงานเราแล้วนะคะวามจิตพูดด้วยเสียงเครียดแค้นงานของฉันสำคัญกว่านี้อย่าเอะอะไป บอกเท่านั้นสิงหราชก็กลับในห้องส่วนตัวเขาโดยไม่ยอมให้ใครตามเข้าไปแม้แต่วามจิตชั่วครู่ต่อมาเขาออกทางประตูหลังลัดเลาะไปตามถนนอันร่มรื่นประตูเล็กทางด้านหลังอาณาเขตของเขาเป็นทางออกแม้แต่แขกยามก็ไม่มีโอกาสรู้เห็นว่าเจ้านายเขาออกสู่ภายนอกแล้ว เขายืนใคร่ครวญอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นก้ามปูอันมืดครึ้มอยู่พักใหญ่กระทั่งปัญหาต่างๆที่ลกสมองได้กระจ่างไปทีละข้อทีละข้อแล้วรถแท็กซี่คันหนึ่งแล่นผ่านมาก็พาเขาดิ่งเข้าสู่ตัวเมืองพอถึงสี่แยกศาลาแดงเขาลงจากรถเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งพุ่งไปทางประตูน้ำตัดเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่ในที่สุดเขาก็ถึงห้องแถวเล็กๆแห่งหนึ่งชายหนุ่มบอกให้รถหยุดตรงแท็กซี่มอริสอีกคันหนึ่งที่จอดชิดริมถนนหัวรถพุ่งลงข้างทางสิงหราชจ่ายค่าแท็กซี่คันที่นั่งมาก่อนจะตรงไปยังห้องแถวห้องสุดท้ายทางขวามือเขาเคาะประตูเบาๆในห้องยังมีแสงไฟสว่างมีเสียงหญิงชายคุยกันพึมพำ ใคร เสียงผู้ชายร้องถามยังไม่พอใจนักโอ้ยเองพุกเขาตอบไปเสียงพรวดพราดยังลุกลนพร้อมเสียงของผู้หญิงดังเบาๆเร็วพี่ถอดกรคุณมา กรเปิดออกอย่างรวดเร็วหญิงสาวหน้าตางามซึ่งสวมเสื้อชั้นในนั่งอยู่กลางห้องน้อมตัวลงพนมมือไหว้ชายร่างใหญ่นุ่งกางเกงในสวมเสื้อกล้ามน้อมกายอย่างเคารพ คุณไปไหนมาครับคุณมารถอะไร เหม็งส่งคนไปยิงฉันเมื่อสักครู่นี้ไอ้ชิบหายแล้วคุณจะรอให้เสียเวลาอยู่ทำไมครับนุ่งกางเกงใส่เสื้อเรียบร้อยไปด้วยกันหน่อยเขาสั่งหวนหวนพริบตาเดียวคนของเขาคือนายพุกที่เป็นพี่ชายนายพุ่มก็เรียบร้อยสั่งเสียให้เมียปิดประตูห้องให้ดีแท็กซี่คันนั้นก็ออกจากที่จอดพุ่งเลี้ยวไปในความมืดเบื้องหน้า มันไม่ได้ไปไหนหรอกครับนายพุกหมายถึงชายคนที่สิงหราชเรียกว่าเหม็ง ป่านนี้นอนแข็งรอแม่ตัวดีตัวคนใหม่ของมันแล้วงั้นไปที่นั่นเสียงเขาห้วนอย่างน่าเกรงขามสินี่กะไรนายพุกแสดงความเป็นห่วง โธ่เรื่องแค่นี้ให้พุกเลยพุ่มทำก็ได้คุณมาให้เหนื่อยทำไมมันต้องมือฉันเองพุก <laughs> ไม่อย่างนั้นไม่สะใจบ้านอีกตัวไอ้เหม็งมีกี่คนแม่ครัวคนเด็กคนใช้คนหนังบางออนอีตัวมันอีกคนอาจมีคนเฝ้าบ้านเป็นคนอีสานอีกสักคนหนึ่งมั้งครับ ฉันต้องการให้แกจัดการกับคนเหล่านั้นระวังอย่าให้ใครบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวฉันไม่อยากให้ตัวของเรากลายเป็นเคราะห์กรรมของเขาเหล่านั้นโดยที่เขาไม่มีส่วนรู้เห็นกับความเลวร้ายของไอ้เหม็ง ชายที่เขากล่าวนามถึงคือเจ้าของไนท์คลับประตูทองซึ่งลงทุนลงแรงอย่างไม่อั้นสร้างสถานที่ให้งามที่สุดหรูที่สุดแม้แต่วงดนตรีก็ขนเอามาจากฮ่องกง กระนั้นกิจการของเขาก็ประสบความล้มเหลวสู้วังสวัสดของสิงหราชไม่ได้วิธีการที่จะต่อสู้กันในเชิงการค้าไม่มีความหมายอะไรในที่สุดก็กลายเป็นเล่นกันแบบสังหารผ่านกันให้ย่อยยับลงไปนายเหม็งหรือดำรงลักษณ์อันเป็นนามของไทยแท้โดยที่เขาไม่ได้เป็นไทยแท้เลยเชื่อว่าการส่งคู่แข่งของเขาไปสู่มือมัจจุราชเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขาเป็นผู้ชนะ กระสุนจากมือปืนของเขาได้ลั่นแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วมาหยกหยกแต่เหยื่อเขายังไม่ระคายผิวนอกจากตื่นเต้นขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนายเหม่งหรือนายดำรงรักคงปรีเปรมอยู่กับความเชื่อมั่นว่าเหยื่อตัวใหญ่ถูกล่าเละไปแล้วไม่มีอะไรมาก่อลางสังหรณ์ให้แก่เขาเลยแม้แต่นิดเดียวว่าตัวเองจะกลับตกเป็นเหยื่อที่ถูกล่าบ้างแล้ว ไอตัวใหม่ของเสี่ยเหม็งเคยเล่นหนังมาแล้วครับแต่ก็ไม่สวยเท่านางเอกทั้งหลายที่มีชื่อเสียงนอกจากว่าผิวขาวอวบอกใหญ่เป็นไรเลยแล้วก็ถูกใจเสี่ยเหม็งมากเขายอมลงทุนร่วมแสนเลยนะครับกว่าจะได้อีกคนสวยนี่มาแล้วเดี๋ยวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนายพุกเป็นผู้รู้เรื่องเสี่ยเหม็งดีเท่าหรืออาจมากกว่าแมวมองของสิงหราชอีกหลายคนที่มีอาชีพเป็นคนขับแท็กซี่ แล้วทำไมเสี่ยเหม็งต้องมานอนรอ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับเท่าที่ผมทราบแม่สาวคนนี้เป็นโรคติดการพนันเหมือนคนติดเหล้าอย่างหัวราน้ำแหละครับมันจะไปนั่งเล่นไพ่ที่บ้านแม่ที่เสี่ยเหม็งก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะกลัวความลับแตกราวสี่ห้าทุ่มระหว่างนี้แหละครับที่เจ้าหล่อนจะกลับมาแล้วเพื่อนเสี่ยเหม็งเคยมาที่นี่บ้างไหมเท่าที่ผมทราบไม่มีเลยนะครับนอกจากลูกน้องสนิทมันจะมาได้ยังไงในเมื่อเสี่ยเหม็งกลัวแม่สายใจจะเอาน้ำกรดราดหน้าอียายผีบ้านะมันเต็มเต็งเมื่อไหร่คุณก็ทราบแล้วนี่ครับ ชายหนุ่มจำได้ว่าผู้หญิงที่เป็นนางเต้นรำชั้นเยี่ยมประจำไนท์คลับประตูทองของเสี่ยเหม็งแม้สวยแต่ก็มีอารมณ์ไม่ค่อยปกตินักหล่อนหมายมั่นปั้นมือที่จะมัดผู้ชายคนหนึ่งคนใดให้อยู่ในอุ้งเล็บหล่อนสายใจเคยเข้าไปทำงานที่ไนท์คลับวังสวัสดิ์ของเขาแต่ความไม่ปกติของอารมณ์ความสวยงามก็ช่วยอะไรไม่ได้เมื่อวามจิตใส่หัวหล่อนยังไม่ยินดีที่จะรับฟังข้อแก้ตัวสายใจเจอเอาคนดีอย่างวามจิตเข้าให้หล่อนก็รู้ดีว่าอะไรควรอะไรไม่ควรจากไนท์คลับเขาหล่อนไปอยู่ประตูทองของเสี่ยเหม็งและในที่สุดหล่อนก็มัดเสี่ยเหม็งไว้อยู่มือเพราะความสวยงามของหล่อนนั่นเอง สายใจมีแต่ความงามภายนอกอย่างเดียวเท่านั้นหล่อนโชคโชนกับผู้ชายและความรักจอมปลอมมากเหลือเกินด้วยเหตุนั้นเมื่อหล่อนมอบกายถวายใจให้แก่เสี่ยเหม็งไปแล้วชายคนนั้นย่อมรู้ค่าหล่อนว่าควรแก่ความปรารถนาของเขาหรือไม่แต่พิษร้ายของหล่อนก็ทำให้เสี่ยเหม็งกลัวกิจการของสิงหราชกว้างไกลเหลือเกินเขาติดต่อกับพวกคนขับแท็กซี่และมีเงินรางวัลให้แก่คนเหล่านั้นเสมอๆเมื่อแท็กซี่ไม่ว่าคันใดพาแขกต่างประเทศมาอุดหนุนไนท์คลับเขาโดยวิธีการแบบนี้ในไม่ช้าเขาก็กว้างและเป็นที่เคารพนับถือของคนเหล่านั้นเรื่องราวของเสี่ยเหม็งที่ประกาศตัวเป็นศัตรูคู่แข่งในกิจอาชีพและคิดล้างผลาญเขาด้วยการกระทำอันมิชอบจึงหลั่งไหลเข้าสู่เขามิได้ขาดดังที่ได้เป็นอยู่ในบัดนี้แต่เขาไม่ได้กระตกกระตากให้ใครในไนท์คลับรู้แม้แต่วามจิต ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องคิดบัญชีกับเสี่ยเหม็งหรือนายดำรงรักให้แนบเนียนที่สุดเงียบที่สุดแน่นอนเหลือเกินต้องเผ็ดร้อนเจ็บแสบที่สุดด้วย เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่รถจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วหันมาบอกนายพุก แกใช้ไม้ขีดไฟอะไรจุดบุหรี่ ผมก็ใช้อย่างเป็นกลักสิครับดีเอามาให้ฉันกลักแล้วระวังให้ดีนะเรื่องคนในบ้านแม่บังอ่อนอีตัวคนใหม่ของเสี่ยเหม็งอย่าพยายามให้ใครบาดเจ็บเลยเป็นอันขาดเขาย้ำอีกครั้งรับรองครับคำสั่งต้องเป็นคำสั่งเสมอ สิงหราชยัดกลักไม้ขีดไฟลงในกระเป๋ากางเกงสีดำของเขาขณะนี้แผนที่จะเล่นงานเสี่ยเหม็งแจ๋วแหววขึ้นในสมองเขาแล้วเขาไม่ต้องการชีวิตเสี่ยเหม็งเหมือนที่พานชนคนนั้นต้องการทุกอย่างจากเขายังไม่ปราณี รถเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กพุกดับไฟเมื่อจอดรถแล้วชายทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลยต่างคนต่างมีหน้าที่ที่รู้กันอยู่แล้วว่าต้องทำอย่างไร พุกเดินนำหน้าสายตาทั้งสองคู่นั้นชินกับความมืดพอที่จะเห็นทุกอย่างในระยะใกล้สลัวสลัวคืนนั้นก็เหมือนคืนอื่นๆทุกอย่างตกอยู่ในความสงบสงัดเสียงยวดยานที่วิ่งบนถนนใหญ่นานๆจะดังแว่วมาสักครั้งหนึ่งเสียงแมลงเล็กกล่อมราตรีมาจากยอดไม้ยอดหญ้าและรูเล็กรูน้อยในพื้นดินซึ่งไม่กี่ปีมานี้เองเคยเป็นทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลจุดหมายของเขาอยู่ที่เรือนหลังเล็กกระทัดรัดน่าเอ็นดูหลังหนึ่งซึ่งโดดเดี่ยวห่างไกลบ้านอื่นมีแสงสว่างจากดวงโคมหน้าบ้านสาดลงไปต้องลานคอนกรีตอันกว้างพอจะกลับรถได้อย่างสบาย บนลานซีเมนต์นั่นเองเขาจำได้อย่างแม่นยำว่ารถคันเล็กใหม่เอี่ยมอ่องจอดอยู่เป็นรถที่เสี่ยเหม่งใช้ในเวลากลางคืนสำหรับงานพิเศษของเขาที่ไม่ต้องการให้คนขับรถประจำตัวรู้เห็น เสียอยู่พุกกระซิบภายหลังมองดูถนัดชัดเมื่อลอดรั้วผู้ละหงนั้นเข้าไปฉันรู้แกมองให้ดีมีอะไรอีกไหม บ้านนี้ยังไม่มีโรงรถครับ พุกบอกหากรถบางออนกลับมามันต้องจอดที่ลานนั่นไม่ว่ากลางวันและกลางคืน ทั้งสองเฝ้ามองภายในบ้านอย่างรอบคอบกระทั่งแน่ใจสำหรับงานต่อไปแล้วพุกจัดแจงแหวกลวดหนามให้สูงขึ้นเพื่อจะให้เจ้านายลอดเข้าไปก่อนแล้วเขาก็ตามเข้าไป จะรู้จักรู้ทาง พุกรับรองว่ารู้เพราะสมัยบางออนเป็นแฟนใหม่ๆกับเสี่ยเหม็งยังไม่ได้รถคันเล็กจากพ่อยอดชายนายเหม็งหรือนายดำรงลักษณ์ก็พุกนี่แหละเป็นคนคอยรับส่งเป็นประจำเพราะบ้านพุกไม่ห่างไกลบ้านบางออนเท่าไหร่พุกจึงรู้ความเป็นไปในบ้านบางออนดี ไปงั้นจัดการ ทั้งสองแยกทางกันไปพุกอ้อมไปทางเรือนคนใช้ที่ติดกับครัวส่วนสิงหราชขึ้นบนเรือนหลังเล็ก บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวกระทัดรัดสำหรับหนุ่มสาวเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆตัวห้องที่แบ่งเป็นส่วนสัตว์ต่างๆไม่สลับซับซ้อนยากลำบากอะไรเฉลียงตอนหน้าติดกับห้องรับแขกห้องรับแขกลั่นถึงห้องอาหารห้องนอนกับห้องน้ำติดกันห้องว่างอีกห้องเป็นห้องเก็บของอยู่คนละฝั่งทางเดินซึ่งทะลุจากตอนหน้าบ้านสู่เฉลียงหลังไฟเฉลียงหลังสลัวพอเห็นทาง จากทางเดินเล็กตอนหลังนั่นเองเขาเห็นชายร่างล่ำสันขนาดเดียวกับเขานอนเล่นบนเก้าอี้โยกกลิ่นบุหรี่ชั้นดีหอมเอื่อยๆมือก่ายหน้าผากตาหลับสลึมสลือบนโต๊ะเล็กมีแก้วเหล้าวิสกี้ที่หมดไปเพียงครึ่งแก้วขวดเหล้าโซดาที่พร่องไปเพียงครึ่งขวดขวดเปล่าวางอยู่ใต้โต๊ะอีกสามขวดแสดงว่าอย่างน้อยเขาก็ดื่มเหล้าเข้าไปแล้วไม่น้อยกว่า เจ็ดแปด เป๊กเก้าอี้ที่โยกน้อยๆบ่งชัดถึงอารมณ์อันสงบและแสนผาสุกไอ้หมอนั่นจะคิดอะไรมากไปกว่าฝันหวานว่าประเดี๋ยวแม่ยอดรักยอดสวัสดของเขาก็จะมาถึงป่านชะนี้นายสิงหราชมิดับดาวไปแล้วหรือด้วยกระสุนอันเฉียบขาดของมือปืนที่กล้าเสี่ยงตารางยังอาจหาญนั้น ใจเขาอยากปราดไปให้ถึงตัวมันเพราะอารมณ์มันเล่าร้อนแล้วลงมือเล่นงานดับไฟแค้นให้สมใจแต่มือเขาไม่อยากเปื้อนเลือดซึ่งหมายถึงได้ชีวิตด้วยจิตใจเขาไม่หาญและเหี้ยมพอที่จะให้สามัญสำนึกของเขาคอยเตือนอยู่ล่ำไปว่าเขาฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็น เสี่ยเหม็งควรมีชีวิตดูโลกต่อไปด้วยความทรงจำและตราบาปที่เขาก่อมันขึ้นมันจึงทำให้สิงหราชเยือกเย็นลงไปเป็นกองสอดสายสายตามองหาลู่ทางต่อไป คุณพระช่วยสิงหราชเกือบหมดสติเมื่อได้ยินเสียงแตรรถยนต์ดังขึ้นหน้าบ้านแม่ดาราภาพยนตร์คนสวยของเสี่ยเหม็งกลับมาแล้วเสี่ยเหม็งผงกหัวขึ้นชะเง้อมองไปทางประตูใหญ่พร้อมยกมือขึ้นเกาท้ายทอย สมองเริ่มปั่นป่วนอลเวงตัดสินใจไม่ถูกจะทำอย่างไรต่อไปขณะเดียวกันก็คิดว่าหากป่านนี้พุกจัดการกับคนในบ้านเสี่ยเหม็งหมอบราบคาบแก้วไปหมดแล้วใครจะเป็นคนไปเปิดประตูบ้านให้รถแม่สาวสวยเข้ามาในบ้านและหากเป็นเช่นนั้นก็ต้องแตกตื่นเขากับพุกต้องเพ่นออกจากบ้านนี้อย่างทุลักทุเลแน่รั้วลวดหนามก็ใช้จะออกกันง่ายๆเหมือนเปิดประตูแล้ววิ่งปลอออกไป ไอชิบหาย เสียงด่าลั่นจากปากเสี่ยเหม็ง มันจะมาทำไมกันที่นี่วะ ตอนนั้นสิงหราชได้ยินเสียงเปิดประตูใหญ่โครมครามแล้วรถคันหนึ่งก็วิ่งปราดเข้ามาเขาโผล่หน้าออกไปนิดหนึ่งเพราะสงสัยในถ้อยคำเสี่ยเหม็งโดยเชื่อว่าถ้ารถคันนั้นเป็นรถไม่ยอดสวัสดเสี่ยเหม็งเรื่องอะไรที่เสี่ยเหม็งจะร้องด่าอย่างเดือดดาล จากช่องทางเล็กที่มองทะลุไปถึงภายนอกเขามองเห็นชายสองคนเผ่นลงจากรถปรี่เข้ามาที่เฉลียง อะไรวะไอ้หลี เสียงเสี่ยบอกชัดถึงความวุ่นวายในอารมณ์ บรรลัยแล้วเสี่ยไอ้เก๋าทำงานพลาดตำรวจเอาตัวไปแล้วเสี่ยพากพลากเสี่ยเหม็งคำราม อะไรพากคนของเราที่เข้าไปสังเกตการบอกว่าไอ้เก๋าเข้าไปอยู่ในวังสวัสดรออยู่นานเสี่ยก็รู้ไอ้เก๋ามันติดเหล้าเสียให้เงินมันไปเป็นพันให้เสื้อผ้าอย่างกับเสี่ยมันก็ลืมตัวสิครับไม่หนำซ้ำมันเรียกผู้หญิงมาคุยด้วยไอ้สิงห์อยู่ในห้องทำงานมันไม่อยากออกมาข้างนอกเหมือนวันธรรมดาไอ้เก๋ากำลังรอไปดื่มไปคงหนักเต็มที่แล้วครับเสี่ยพอไอ้สิงห์ออกจากห้องมันปาดเข้าไปยิงกลางแจ้งเลยแต่ผิดหมดยิงได้สองนัดบ่อยประเคนเขาให้ด้วยเก้าอี้นัดสามเลยโด่งฟ้าไปเลยครับ ชิบหายแล้วเสี่ยจะเอาอะไรจะสั่งอะไรอีกไหมครับเสียงอีกคนหนึ่งว่าพวกเองกลับไปก่อนให้ข้าคิดอีกทีเพื่อไอ้เก๋าสารภาพกับตำรวจเสี่ยจะเอายังไงครับลูกน้องคนเดิมถามกลับว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกว่าคงอย่างนั้นข้าใช้ของข้ามาข้ารู้ดีกลับไปก่อนกลับไปก่อนเอ็งรีบไปหาเมียมันก่อนเอาเงินไปโยงให้มันสักพังบอกอย่าเอะอะเราให้คงไปสืบดูที่โรงพักพยายามให้ได้เรื่องนะว่ามันพูดว่าอะไรยังไงยังไงนะกูเชื่อว่าไอ้เก๋าไม่ยอมเปิกเลยเว้ยมันหาทางของมันจงไล่นะอย่างน้อยต้องทำให้หนักเป็นเบา เขาควักเงินให้สมุนไปพันบาทเพื่อให้นำไปให้เมียของมือปืนสิงหราชพลิกตัวเข้าสู่เงามืดด้วยความรู้สึกแสนเป็นสุขความคาดหมายของเขาถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าเอากำปั้นทุบดินมือปืนที่ตกในอุ้งมือเจ้าหน้าที่ตำรวจชื่อนายเก๋าเขาไม่ต้องค้นคว้าหาเหตุผลหรือสืบสาวเรื่องราวเพื่อเล่นงานมือปืนชั้นสวัสดิ์เช่นนั้นให้ยืดยาวต่อไปทะลวงไอ้หมอนี่เสียก่อนเลยพอไม้ใหญ่โค่นแล้วฝูงนกกาก็บินหนีเอง เสียงรถยนต์คลางกระหึ่มออกไปเขาตั้งต้นสงสัยขึ้นในฉับพลันทันทีว่าคนเหล่านี้เข้ามาได้อย่างไรใครเป็นคนเปิดประตูหากเป็นคนในบ้านนี้แล้วไซก็แปลว่าพุกยังทำงานไม่เสร็จเขาต้องรอต่อไป เมื่ออยู่คนเดียวเสี่ยหมิงซึ่งแน่ใจว่ารังรักของเขากับนางเอกคนใหม่เป็นรังแห่งความลับสมุนสนิทที่สิงหราชเคยเห็นหน้ามาแล้วทั้งนั้นที่รู้ก็หาความสุขจากเหล้าต่อไป สิงหราชปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างใจเย็นแม้เหงื่อซึมออกมาที่หน้าผากและซอกคอตามวิสัยของคนที่ตกในภาวะเช่นนั้นมันเร่าร้อนอึดอัดอยากทำอะไรให้เสร็จเสร็จลงไปแล้วความร้อนรนเช่นนี้เองที่ทำให้แผนการใครต่อใครล้มเหลวเสียนักต่อนักแล้วฉะนั้นความเร่าร้อนจึงไม่ผลักดันให้เขาลงมือทำอะไรไปตามพลังดันของมัน เขาอยากสูบบุหรี่สักตัวอยากดื่มบรันดีสักอึกแต่นั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งนั้น เสี่ยเหม็งยังวนเวียนกับเหล้าเป๊กใหม่แล้วโผล่หน้าออกไปเรียกสาวใช้ มาไลมาไลเอ้ย รออยู่ครู่ไม่มีเสียงขานตอบเสี่ยเหม่งเริ่มบ่นและด่า อีเวงเอ้ยให้ไปปิดประตูเดี๋ยวเดียวมุกหัวเข้านองเลยหรือไงอีห่าจิก สิงหราชคลางอยู่ในอกด้วยความปรีดาพุกคงจัดการทุกอย่างเรียบร้อยลงไปแล้วต่อไปนี้งานของเขาจะเริ่มต้นแล้วสิงหราชเคลื่อนตัววูบสู่ห้องเล็กที่เป็นห้องพักอาหารและมีตู้เย็นสีชมพูอ่อนขนาดใหญ่พลางหมอบนิ่งอยู่ข้างนั้นเขาเห็นเสี่ยเหม็งดื่มเหล้าอย่างหนักมองดูนาฬิกาข้อมือแล้วคาดคะเนว่าป่านชะนี้แม่ยอดรักจะเดินทางกลับมาหรือยังก่อนเดินไปที่ลูกกรงเหล็กติดเฉลียง พริบตานั้นเองสิงหราชก็เข้าถึงตัวทางด้านหลังรวดเร็วเงียบกริบยิ่งกว่าเสียงลมสันมือเขาฟันปังลงบนสะบักตอนที่ติดกับกระดูกก้านคอร่างนั้นหมุนกลับมาหาเขาหน้าขาวเหมือนกระดาษเพราะขาดความรู้สึกไปหลายส่วนหมัดขวาเขาทิ่มโครมเข้าให้ที่ปลายคางเสี่ยเหม็งผู้นิยมการจ้างพรานล่าชีวิตคนก็ลงไปกองบนเก้าอี้นวมขนาดใหญ่นั้นเขากระชากไม้ขีดไฟออกมาทั้งกลักหยิบออกมาสองสามก้านจุดพร้อมกันในขณะที่ไฟลุกวูบพร้อมส่งเสียงฟู่ก่อนที่เสียงมันจะเงียบก็ยัดพรวดเข้าไปในหูเสี่ยเหม่งที่สะดุ้งเฮือกสุดตัวทั้งที่หมดความรู้สึกไปแล้ว คุณครับเพ่นได้แล้ว เป็นเสียงสั่นสะท้านของพุกที่ดังขึ้นข้างหลังเขาจับร่างเสี่ยโยนลงไปบนเก้าอี้โยกตัวเก่าพุกซึ่งหน้าเกือบไม่มีสีเลือดเพราะได้เห็นบทบาทล้างแค้นของเจ้านายแบบใหม่เอี่ยมอ่องสุดแสนทารุณยังหาอะไรเปรียบไม่ได้ช่วยจับร่างเสี่ยให้อยู่ในท่าสบายที่สุด ทั้งสองเพ่นออกทางด้านหลังแล้วลัดเลาะแหวกลวดหนามออกทางเก่าไม่ถึงสองนาทีต่อมาพุกก็ขับรถออกจากซอยเล็กเข้าสู่ถนนใหญ่ พุกใครเป็นคนเปิดประตูให้สองคนนั่นเข้ามา ผมเองครับ พุกยังระงับเสียงตื่นเต้นไว้ไม่ได้ แกเป็นอะไรพุก เอ่อผมคิดว่าไอ้ไอ้นั่นคงไม่ตายหรอกนะครับ ถ้าฉันฟันคอมันแบบคาราเต้เบี่ยงอีกนิดเดียวเสร็จแต่อย่างมากมันก็ไปโรงพยาบาลร้องโอดโอยยิ่งกว่าร้องเมื่อคราวพ่อแม่มันตายอีกพุกแกรู้อยู่แล้วฉันไม่ทำให้ใครตายแม้คนคนนั้นพยายามยัดเยียดความตายให้ฉันแต่มันก็ต้องใช้หูข้างเดียวแล้วมันจะมีเวลานั่งคิดเล่นว่าใครเนาะเล่นงานมันมันจะคิดไปอีกนานเท่านานทีเดียวเอาเรื่องแกเถอะ ผมเสียวยังบอกไม่ถูกเหมือนกันครับพุกสารภาพตอนได้ยินเสียงรถแต่พอได้ยินเสียงแตรก็รู้แล้วนั่นไม่ใช่รถแม่ดาราคนนั้นของไอ้เสี่ยเหม็งนี่ก็ตีหน้าตายไปเปิดพร้อมกับหันหลังให้มันตอนดึงประตูบานที่สองตอนนั้นผมจับคนใช้มัดอุดปากเรียบร้อยหมดแล้วครับถ้าไม่ไปเปิดแล้วเรื่องยุ่งใหญ่และอีกเรื่องผมเห็นว่าไอ้เสี่ยมันยังนอนฝันหวานกระดิกตีนเล่นเหมือนสุลต่านยังไงผมก็เชื่อมือคุณอยู่แล้วคาราเต้คุณนี่มันไม่เลวเลยนะครับถ้าจะให้ดีและใช้การได้ต้องศึกษาจุดอ่อนร่างกายมนุษย์ให้ละเอียดพุกพร้อมกันนั้นก็ต้องฝึกตัวเราด้วยแต่ช่างเถอะตะพุกเมียแกก็ยังสวยไม่มีความจำเป็นอะไรต้องไปศึกษานะแกไปส่งฉันประตูน้ำครับ อีกสิบห้านาทีจะถึงเที่ยงคืนเมื่อวามจิตมาเคาะประตูห้องของสิงหราชตัวเขาเองเป็นคนเดินมาเปิดให้ขณะนั้นเขาอยู่ในเครื่องแต่งตัวชุดราตรีชุดเดิมที่สวมใส่อยู่เมื่อตอนหัวค่ำหญิงสาวมองยังแปลกใจ คุณหายไปไหนคะเขายิ้มพลาย ฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงที่อยู่ในความควบคุมของเธอนะแม่หนู หล่อนค้อนน้อยๆมีนายตำรวจมาขอพบคุณนะคะเขามานานแล้วเหรอเขาถามพอเขามาหนูก็เข้ามาบอกคุณนี่แหละค่ะงั้นก็ดีแล้ว เขาถอนใจยาวๆวามจิตมองอย่างสงสัยถอยหลังไปก้าวหนึ่งเมื่อเขาเอาบุหรี่ออกมาจุดสูบแล้วเดินนำหล่อนออกมาภายนอก นายร้อยตำรวจโทประจำสถานีตำรวจเจ้าของท้องที่ขณะนี้อยู่นอกเครื่องแบบยิ้มแล้วลุกขึ้นทักทายเขาเหล้าถูกสั่งออกมาพร้อมด้วยของขบเคี้ยวเล็กน้อยหลายชนิด อย่างกันเองนายตำรวจหนุ่มเอ่ยขึ้นผมขอถามอะไรคุณสักหน่อยได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องที่ยิงกันเมื่อสักพักใช่ไหมครับนั่นแหละคุณสิงหราชผมเกือบไม่มีอะไรจะสงสัยเลยครับคุณต้องรู้ดีมันมาจากไหนและใครผมไม่เคยเห็นหน้าหมอที่ยิงปืนมาก่อนเลยเขาปฏิเสธอย่างนุ่มนวลอีกอย่างผมถามบ่อยที่เสิร์ฟเหล้ามันแล้วมันบอกว่าไอ้นั่นเรียกผู้หญิงมานั่งสองคนผู้หญิงที่มานั่งด้วยบ่นว่าทนไม่ไหวพูดจาหยาบคายสิ้นดีจนต้องหนีบ่อยก็ว่ามันกินเหล้าจนหัวโครงก็นี่แหละครับที่ทำให้ผมหมดทางจะเชื่อถือได้ว่าหมอนี่เป็นมือปืนที่คิดมาสังหารผมมันต้องไม่ใช่มือปืนเพราะถ้าเป็นมือปืนระยะแค่นี้มือปืนหัดใหม่เท่านั้นที่ยิงพลาดถ้าคุณพูดอย่างนั้นมันก็น่าคิดนะครับแต่คนที่ยิงคุณหรือยิงด้วยอะไรก็ตามเป็นคนที่อยู่ในสารระบบเจ้าหน้าที่นะนั่นมันก็บ้าใหญ่คงไปดื่มมาจากไหนมาถึงนี่เลยเต็ม steam เข้าสันดานเดิมก็หลุดออกมาทุเรศแท้ สารวัตรใหญ่เล่าให้ผมฟังว่ากิจการในคลับห่านฟ้ากับประตูทองไม่ถูกกับคุณคุณเองก็เคยพูดว่าสักวันหนึ่งคุณอาจต้องเสร็จด้วยมือคนเหล่านั้นก็ถ้าอย่างนั้นผมว่าเป็นเรื่องจริงครับเขายอมรับยังอำพรางมากขึ้นแต่สารวัตรหรือคุณเองก็ทราบดีอยู่แล้วเราต่อสู้กันในเชิงการค้าผมไม่เคยสร้างสมความร่ำรวยด้วยของเถื่อนหรือผู้หญิงเถื่อนข้อนี้เรารู้ดีครับนายร้อยตำรวจหนุ่มว่าแต่เขาไม่ทิ้งสันดานเดิมเขาผมหมายความถึงคนเหล่านั้นเสี่ยเหม็งประตูทองในกำจรห่านฟ้าคนเหล่านี้ดีขึ้นมาด้วยการทำผิดกฎหมายค้าของเถื่อนผู้หญิงเถื่อนและในที่สุดก็เฮโรอีนแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีความเห็นแก่ตัวโลภไม่มีที่สิ้นสุดผมรู้ดีว่ากิจการเขาไม่ขาดทุนเลยหากเขาจะดำเนินการอย่างผมข้อนี้ใครๆก็เห็นนายตำรวจหนุ่มพึมพำบ้างการทำชั่ววินาทีเดียวก็ทำได้แต่การสร้างชื่อเสียงผมใช้เวลาร่วมสิบปีเริ่มต้นจากบาร์เล็กๆใครก็มองเห็นว่าผมไม่ได้ใช้เวลาตั้งซ่องอย่างคนชั่วที่เขาทำกันเกลื่อนกลาดผมใช้เวลานานหลายปีกระทั่งคนเหล่านั้นรู้ว่าผมดำเนินธุรกิจบาร์ขายเหล้ารู้จักการเอาอกเอาใจลูกค้าผมพยายามกัดฟันดำเนินงานมากระทั่งตำรวจทุกคนอาจเป็นพยานได้เลยว่าผมไม่เคยมีมือสกปรกเลยในด้านนักเลงผมก็ไม่เคยรุกรานใคร นายร้อยตำรวจหนุ่มรู้ดีว่าความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นแต่ยังวางใจไม่ถนัดนักเพราะจริงอย่างที่เขาพูดว่าการทำความดีต้องกินเวลานานมากสิงหราชเป็นเสือร้ายมาเก่าก่อนเขาไม่เคยยอมถอยหลังให้กับใครเล่ห์เหลี่ยมเต็มตัวฉลาดยังหาตัวจับเกือบไม่ได้แต่เขาก็อาศัยหากินสุจริตเป็นที่ตั้งข้อนี้เองที่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ คืนวันนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้อะไรจากเขาเลยและเขาก็สิ้นสนใจใยดีกับมือปืนชั้นสวัสดิ์ที่ตกเป็นทาสน้ำเหล้า ต่อมาวังสวัสดของเขาก็ค่อยๆมืดสลัวลงทีละน้อยโคมไฟดับลงทีละดวงพวกแบนกินของว่างเป็นครั้งสุดท้ายก่อนแยกทางกันกลับพวกผู้หญิงขึ้นเงินจากคูปองเรียบร้อยก็กลายไปกับคู่สวัสดของเจ้าหล่อนซึ่งสิงหราชถือว่าหมดเรื่องของเขาแล้ว วามจิตจากไปยังเศร้าหมองและอาลัยอาวรณ์แท็กซี่ประจำตัวของหล่อนคือคนที่เจ้านายหล่อนจงใจและวางใจได้ว่าสามารถป้องกันวามจิตได้เท่ากับตัวเขาเองเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเจ้าหน้าที่กำลังคิดเงินบ่อยเก็บโต๊ะเก้าอี้หน้าบาร์ที่กำลังเก็บเหล้านั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบหมู่หนึ่งเข้ามาอีกสิงหราชเกือบทายได้ว่าการพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในตอนนี้เนื่องมาจากอะไร สิงหราช นายตำรวจชั้นนายพันตำรวจโทพูดกับเขายังกันเอง เจ้าของประตูทองโดนดีแล้วว่ะเรื่องอะไรอีกล่ะครับเขาทำหน้าตายเข้าหาคุณไม่รู้อะไรบ้างเหรอผมรู้แต่ว่าเมื่อตอนหัวค่ำมือปืนขี้เหล้าชอบสนุกคนหนึ่งเข้ามาระเบิดกระสุนเล่นราวกับว่าวันนี้เป็นวันตรุษจีนหรือไม่ก็ศาสตร์พระจันทร์ของมันเจ้าหน้าที่ก็สงสัยว่ามันเจตนายิงผมแล้วทีนี้เสี่ยเหม่งล่ะครับเขาเป็นอะไรอีก ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้อะไรดีมากกว่านี้นะนายตำรวจพูดอย่างอึดอัดใจเพราะเดาออกว่าแม้คนคนนี้จะรู้มากหรือน้อยแต่เขาไม่เคยทำให้ใครเข้าใจได้ว่าเขารู้หรือเปล่าเมื่อครู่คุณเสริมสุขก็มาซักผมดูเหมือนอยากให้ผมระบุออกไปว่าสมุนของประตูทองหรือห่านฟ้าเข้ามายิงผมเรารู้มันคงเป็นเช่นนั้นแล้วก็จะมีการแก้มือกันถ้าเป็นอย่างนั้นอย่ามาถามอะไรผมเลยดีกว่าครับไม่มีใครอยากอวดรู้ในแบบเอามือไปซุกหีบหรอกครับเล่าให้ผมฟังดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นเสี่ยเหม็งโดนดีแบบไหนมีดปืนหรือลูกระเบิดไม่ใช่อย่างนั้นเขาโดนใครคนหนึ่งแก้เผ็ดเขาให้อย่างเด็ดดวงไปเลยไม้ขีดไฟไม่น้อยกว่าสามก้านถูกยัดเข้าไปลุกฟู่อยู่ในหูเขาฮะ ผมไม่อยากเข้าใจไม้ขีดไฟอะไรมันผ่าไปลุกในหูได้ นายตำรวจที่มาด้วยกันมองดูตากันอย่างเพลียใจ คุณรู้ดีนะมือปืนที่เล่นงานคุณเป็นคนของใครแล้วคุณก็รู้มานานแล้วว่าคนเหล่านั้นเจตนาร้ายต่อคุณอย่างไรอ๋อแน่สารวัตรผมเล่าให้สารวัตรใหญ่ท่านทราบหมดแล้วนี่ครับแล้วคุณจะให้ผมทำอย่างไรเมื่อจะโดนโจมตีแล้วไม่วิ่งเข้าหาเจ้าหน้าที่แต่ที่เอาไปเล่านั่นน่ะกลับเป็นผลไม่ดีกับผมอีกเหรอครับสารวัตรไม่ทราบเหรอครับว่าคนเหล่านั้นมีอาชีพส่วนลับอย่างไรผมมีศัตรูก็ในเชิงการค้าแบบไนท์คลับส่วนเขามีศัตรูอีกหลายประเภทคืนวันนี้มีคนบอกผมว่าคุณอยู่ในห้องและหลังจากเกิดเหตุยิงกันแล้วคุณก็หายไปเดี๋ยวก่อนนะครับผมยังไม่ทราบเลยมีอะไรเกิดขึ้นกับเสี่ยเหม่งที่ไหนเมื่อไหร่แต่ช่างเถอะวันนี้สำหรับผมที่ออกจากห้องไม่ได้เพราะผมมีกิจส่วนตัวข้อนี้แพทย์คนหนึ่งเป็นพยานได้พร้อมทั้งหลักฐานที่พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปดูและเมื่อมีเหตุการณ์ยิงขึ้นผมก็ไม่ได้มาสนใจพอทุกอย่างเรียบร้อยผมก็เข้าห้องเพื่อพิจารณาหลักฐานอะไรบางอย่างคุณอยากดูเดี๋ยวนี้ก็ยังได้ผมสั่งเหล้าเข้าไปกินในห้องจนกระทั่งรองสารวัตรท้องที่มาหาผมวามจิตเข้าไปตามผมก็ออกมาพบ เรานายตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดขึ้นภายหลังที่ใคร่ครวญดูแล้วว่าไม่มีทางจะได้อะไรจากคนคนนี้แน่ เราแค่ต้องการความร่วมมือกับคุณอย่างบริสุทธิ์ไม่ใช่ต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่ง ผมไม่ขัดข้องและก็พร้อมเสมอผมเคยทำมาแล้วแม้กระทั่งจับตัวคนร้ายส่งให้เจ้าหน้าที่ก็ยังเคยคุณก็รู้ดีนี่ครับ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จากไปโดยไม่ได้อะไรเลยจริงๆ